เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แดดจ้าอยู่ดีๆนะทุกคน ดู เมฆมาบังแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้แดดจ้าแบบร้อนเปรี้ยงเลยนะ เอาอีกแล้วนะจ้านี่ค่ะ เมฆก้อนนี้บังแดดนะคะ มืดเลยนะคะทุกคน จะตกไหมเนี่ย ดู เออตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ย อุ้ยก้อนนี้บังนานนะนี่ เมฆก้อนนี้บังนานค่ะทุกคน ก้อนใหญ่ด้วยนะคะจะตกไหมอ่ะ ตกไหมอ่ะดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้ดิ นะ ฟ้าโปร่งเลย นี่ นี่ ฟ้าโปร่งเลยค่ะ แต่ตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้ก็คือทางทิศอ่าทิศเหนือนะ นี่ทิศเหนือฝั่งหน้าบ้านนะคะ มืดมากนะจ๊ะนี่ค่ะ ครึ้มๆอีกแล้วจะตกไหมคะ ตกไม่ตกตกไม่ตกตกไม่ตกเดี๋ยวก็จ้าเดี๋ยวก็ร้อนโอ้ย ปรับถูกไหมเนี่ยฉันจะปรับถูกไหม นะคะ อืมทางทิศ อ่าทิศตะวันออกก็ยังยังไม่ครึ้มนะ ยังไม่ครึ้มเท่าไหร่นะคะมีฟ้าโปร่งนิดหน่อย แต่ทางทิศเนี่ยทิศ ทิศใต้เนี่ย นะ ฟ้าโปร่งเลยจ้า นะคะ <laughs> สี่ทิศนะสี่ทิศจะไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคน นะคะนี่ นี่ โอ้ทางทิศตะวันออกตะวันตกดิ นี่ โอ้ยแต่ทิศตะวันตกก็เมฆเยอะอยู่ นะคะจะตกแน่ๆคาดว่าถ้าตกนะ ตกก็ตกแน่ๆแหละแต่ครึ้มๆแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่านะคะนี่ นี่ทิศตะวันตกค่ะทุกคนดูมืดเลย นะ นี่แค่นี่แค่นี่ตอนกี่โมงเองอะ่ะ นี่ นี่ทิศใต้ นะคะไม่มีค่อยมีเมฆเท่าไหร่จ้า เนาะนี่เพิ่งอ่าประมาณ อ่าสิบโมงนะสิบโมงนะจ๊ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นะจ๊ะนี่ โอ้ เมื่อกี้แดดเปรี้ยงเลยอ่ะ นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวจะออกแล้วมั้งจะออกแล้วมั้ง เมื่อกี้แดดเปรี้ยงเลยจ้ะ จะออกแล้วมั้งลอยเร็วมาก นะเมฆลอยเร็วมากเลยค่ะ นะจ๊ะ จะออกแล้วมั้งเนี่ยหรือไงหรือไง นะ นี่ฝั่งนี้สว่างเริ่มสว่างแล้วอะ เนี่ยตรงนี้ยังมืดอยู่ นี่ยังมืดอยู่นะ นี่ แต่แสงก็ยังลอดมาอยู่เห็นไหม <laughs> นี่ ดู นะแสง แสงยังลอดมาเลยอ่ะ อ่ากับรูปนี้อ่ะทุกคนเออจินตนาการเป็นรูปอะไรจ้าทุกคนนี่นี่ ภาพนี้นะคะมองเป็นรูปอะไรคะ จินตนาการไปเรื่อยเนาะ นะคะ ตกไม่ตกก็ไม่รู้แหละวันนี้นะจ๊ะ